บัดนี้ปู่เพิ่นอันเอามาแต่ไสพ่อ
เขียน
อ๋อ ร้านเคยพ่อบ่ อ๋อเพิ่นมาจากกรุงเทพ อันรูปปั้นปู่เฮานี่มาจากกรุงเทพบ่ค่ะ
กรุงเทพ
แต่ก่อนก็ได้
ก่อนนะนี่
จังว่าสงสัยอยู่
เสียนัดอันบูซ่ามา
ค่ะ
จ้า
โอ้
อันเพิ่นข่าวนักข่าวถามนะเสียมา
ไปบูซ่ามาจากไอ้สวนจตุจักรสอง
เพราะว่าบ่เคยเห็นรูปปั้นจังซี่จักเทื่อแหมค่ะ
เพิ่นยิ้มนะเพิ่นออกยิ้ม
เพิ่นจะคือแบบมีชีวิตคักเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า10 ปีที่แล้วนี่เหรอ
โอ้บ่ค่ะ
ครับ
โดนแล้ว
เดี๋ยวมานัดกับเจตน้อยแหละ
บ่ค่ะ
เอามา ลูกหุ่น
ไปเมื่อกันก็ได้
เพิ่นกับพี่น้องบ้านโป่งเพิ่นไปทำมาค้าขาย
เป็นลูกหลานอยู่นี่ละ
แม่
เสียไก่
เดี๋ยวนะอันนี้
คุณน้อง
อะไร
มาจุ
สี่นะ
เจจุกัน
454
โลกเก้าโลกสิบเอาไว้
454
454
มาเพิ่นก็มาเพิ่นเดี๋ยวค่ะ
ผมสิเบิ่งเอาหรอกผมขอเพิ่นผมสิ
เพิ่นขอบ้านก่อนเพิ่นเอาของบักจุ้ยไปลงรถจึงแล้ว เพิ่นบอกให้หาเจ้าไปนำ สู่ขวัญมีไข่หมูแรงอภิเบอร์
นี่ลูกหลานข่าวก็เลยมานี่ละ
ตายแล้วบ่
ครับเนี่ยบัดนี้
มาสวบลมนึงหัน
เวลาแล้ว
ตายแล้วบ่
454
เจ้ามาให้คุณบ่ เพิ่นโทรไปหาข่อยมาเบิ่งเด้อยายบุญสวบลมอยู่นี่ว่าหั่น
อัน
กินให้มันเบิดถือออกแม่สิเอาดูกมาให้หมา
นอกจากดอนพ่อใหญ่ปูบ่มีโคกเก็บกี่เห็ด
มันมีเห็ดอยู่บ่พ่อ
พี่น้อยเสียงไว้แปลว่าหันพี่เฮ็ดปวกตาบ
มันเป็นหยังคือแสวงตาหม่องนี่เน่าก็ให้เน่าอยู่นี่
เว้าเว้าให้พ่อน้อยฟังใช่เดียวกัน เจ้าบอกเจ้าดอกน้อยเพิ่นนะ
เห็ดอยู่ดอนเฮามีบ่ค่ะ
เพิ่นออกเป็นประจำเด้เห็ด
โอ้
เพิ่นนั่นมาก่อน
มีครบสูตรเด้เห็ดอยู่รอดนี่
ตา
ฮะ เออเบิดก็ให้เพิ่นเบิดบ่เฮ็ดเจ้าไปอยู่ว่าหั่น
อันเขาบอกก็มาหาเอิ้นยายแต้วว่าเสียเพิ่นไปเมียนนะ
เออบอกญาติมาเอื้อน
มาเอิ้นยายแต้วนั่น
เออ
ขอตัวกันเด้อกลับก่อนครับ
เอากลับแล้วบ่ค่ะบ่ทันได้สัมภาษณ์เลยคือฟ้าวกลับแท้
เอา
อย่าฟ้าวตั้งกล้อง ตั้งกล้องยังพันได้แล้วอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งผู้เอามาให้ก็จะฟ้าวเมื่อไหร่
มันเป็นต้นตำรับ
บ่มันไปหลายมองไปหลายมอง
อ๋อค่ะ ขอหาหน้าที่ค่ะ
ครับบ่ได้ไปหาเสียง
แป๊บหนึ่ง
ไปหลายมอง
ข้าเจ้าก็สิอยากเห็นผู้ให้แล้วเนาะ
สบายอยู่แข็งแรงดีกว่าเจ้า เว้าดีกว่าเจ้าอีก
ก็ปลาดุกเลย
เพิ่นกินแต่ปลาแนวเดียวเนาะเพิ่นบ่กินปลา
โอ้ย สองสามตัวแล้ว
โอ้ย
เบิดเดียวเลย
นี่ กินยากกันดิ
น่าแต้วมาเอาย่างปลาดุก
ปลาดุกปลาเนี่ยบ้านใจกินเขา
เบิดเดียวละห้าหกตัวคนปลาดุกอะ
เจ้าซื้อไปมื้อละ8 ตัว
แกเอาแต่เนื้อเนาะตั้งไว้ติดเลยเหรอ
เพิ่นเราก็กินบ่ได้
เอาเปิ้น
แต่มันนี่
ครับ ครับโอ้ยญาติน้องมึงบ่ได้กินไรเถอะ
บ่
เสียข่อยมาโอ้ย
ขวดนึงเราไปแล้วบ่แม่นเหรอ
ไป
ที่เพิ่นเอาขวดนึงเอาไปบ่
บ่เอาไปได้ขวดนี่
เพิ่นเอาไว้
เออเอาโลด
เออ
บ่ได้เอาไปเลย
เพิ่นบ่ได้ให้หยังเมื่ออันนั้นเพิ่นเอาถ้วยไว้พุ่นอันนี้มาสู้กันกินอยู่ดี
นี่เพิ่นของเพิ่นของเสียแล้ว
ไปหาแนวมาสมนะ
ใส่หน้ากากเข้าเพิ่น
เอายังสมมาเลยเอ็มร้อยผมมาอยู่
อยู่เสเอามากันนะเพิ่น
เอาผม
เอามาเอามา
ไม่ย่างเลย
เนี่ยเบิดแล้วผมว่า
บอกว่ามันไล่กัน
มัน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ กับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ดอนปูตานะคะ บ้านโป่งเชือกเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้ากาแฟโอ้ยเจ้ากาแฟมาใส่ไปเติมเนี่ย
ทางจังหวัด
กาแฟกินได้เหรอน้องจ้อยบ่ได้เกี่ยว
นี่ยังก่อนค่ะ
เอ็มร้อยก็ว่าเอ็มร้อยก็ครับ
ตำบลจังหวัดน้ำมันจะมีจ้า
อ๋อ
กาแฟก็ว่ากาแฟนะ
บ้านโป่งเชือก
กาแฟบ่เอามาหรอก
ตำบลหน้ามะเขือ
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ดอนปูตานะ นะคะท่านผู้ชม
เบอร์ทาตะกัน
ถามผู้จำสักก่อนจักหน่อยค่ะพี่น้องพ่อจำว่าจังใดก็ค่ะเว้าสู้พี่สู้น้องเขาฟังแน่ไรสดได้นี่
ปูเสีย
ปูเสียไปใส่เขาอุ้มบ่พ่อ
ก็บางสี่ก็ไปสองก็ว่าสังเกตเบิ่งบ่อใส่
นี่แม่น้องโจก
มา
จำแล้วก็ว่าบ่สองแล้วเพราะเราถือจอข้อ
เดี๋ยวอันไป
ค่ะ
รถใจมาแล้วจาก2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มกว่านี่ล่ะ
ค่ะ
รถใจรถกัน
รถปิกอัพบ่พ่อ
รถกระบะสีบอล
เอาหูจักฮอดสีพร้อมบ่พ่อ
วันผู้คนอยู่ใกล้เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวเห็นอยู่
อ๋อ
สีบอลเงิน
ค่ะ
ตกจังหวัดใจวน
เขาเจ้ามาจากคนมีคนเห็นป้ายทะเบียนบ่
บ่เห็น
ป้ายทะเบียนบ่เห็นเลยบ่
สองสองมาสอง
บ่เห็นดอก
มันเจอกันเนาะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว
แต่หูว่ามีรถปิกอัพมานี่ล่ะ ผู้ใดเห็นพ่ออันนั้นบ่กลางว่านเพชรเฮานี่บ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะพ่อบัดนี้
รถหาบ่แจ้ตัวมื้อนี้ล่ะที่มา
โอ้อันได้ยินข่าวว่าอันคุณพี่เพิ่นอันเสียเพิ่นนี่ไหมเพิ่นบ่เป็นผู้พระอันเอาองค์ปู่มาแตะกอนแต่แรกแต่เริ่ม
10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ปู่เฮานี่ได้รูปปั้นเพิ่นมาแต่ไสค่ะคุณพ่อ
จาก
พี่ถามเสียพี่ครับ
คุณถามเสียมา
ค่ะ
นั่นแหละเพิ่นน่ะบอกเจ้า
ค่ะ
อันจากกรุงเทพ
ค่ะ
สอจักบอก
ได้มาจากกรุงเทพเอา
พุทธมณฑลสายสอง
ได้ยิน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับเสี่ยเพิ่นเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ว่าเสียเถอะเว้ย
ก็เอิ้นเสียแล้วเนาะ
แน่ดอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้งวดนี้ละ
เอาพี่น้องค่ะผู้นี้บ่ค่ะเว้าสู่พี่น้องเขาฟังเนี่ย
ครับที่ไป
ผู้รูปหล่อๆนี่แหละพี่น้องเอา
ที่ไปที่มาของรูปหุ่นปั้นเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แม่บ้านเพิ่นไปเดินอยู่ไอ้พุทธมณฑลสายสอง
ค่ะ
เพิ่นไปเห็นว่าองค์ยิ้ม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 ดีเพิ่นก็ได้บูชามา4,000กว่าบาท
แต่แรกๆเลยเดี๋ยวบอกค่ะ
10 ปีที่แล้ว
ป้า4,000นี่ถือว่าแพงนี่เนาะพอสมัยแต่ก่อนเนาะแม่นบ่ค่ะ
ครับ ก็ได้
นั่นอยู่
ก็ได้มาถวายเพิ่นนั่นล่ะพอได้พูดมากราบไหว้เห็นรูปเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่ได้มาจักเที่ยนี่10 ปีครึ่งมาอีก
อ๋อครบรอบจักปีละหลังจาก10 ปีพอดี
มาทำบุญก็ได้ถือโอกาสมาไหว้เพิ่นซื้อ
แสดงว่าหูแล้วว่าเพิ่นเสีย
ได้ยินข่าวซื้อ
อ๋อ
ครับพอดีมาขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นมาวันไหม
ค่ะ ปกติอันอยู่บ้านเฮาบ่ค่ะ
ผมก็อยู่บ้านโป่งเกิดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
แม่บ้านผมกับทิพเนตรเขาเคจวนกับอยู่บ้านเดียวกัน ผู้เขาไปย่างเบิงอ่ะนะว่าองค์ยิ้มยิ้มจังซี่นะ
เฮ็ดจะได้ค่ะ คืออันคืออยากเอาองค์เพิ่นมา
โอ้
บูชา
ทำการค้าขายอะไรรถยนต์
ทำการค้า
คิดว่ากับพึ่งที่เฮามองมาเห็นนอกกับมาพึ่งผ้าใส่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ
ครับก็ดีขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่
แสดงว่าก่อนที่เอาอันเจ้าปูเพิ่นมาอยู่นี่สิอันเอาองค์เพิ่นมานี่ คือมีความตั้งใจแล้วก็มีจิตอธิษฐานก่อนหน้านั้นบ่ค่ะ
ครับ
อันซอยเราให้ฟังจักหน่อยได้อยู่บ่ค่ะ บางเทื่อแบบบางคนก็อาจจะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบางคนก็บ่เชื่อจังซี่นะ
โอ้แล้วแต่ผู้ซื้อบ่ซื้อแต่บ่ผมซื้อ
ตนเนาะ
ค่ะ
จากที่ว่าขายบ่ได้ก็ขายได้เด้อคันไหว้พระไหว้เจ้า เพิ่นได้กินเฮาได้กิน
ค่ะ
เพราะว่าเฮาได้กินเพิ่นบ่ได้กิน เพิ่นก็บ่ให้เฮาอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ้าเจ้ากินข่อยบ่ได้กินเพิ่นก็คือเฮานี่ล่ะ
จนได้เป็นเสีย
เพิ่นอิ่มเฮาอิ่มแม่นบ่ล่ะ
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นกิจการรุ่งเรืองแม่นบ่ค่ะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
สมชื่อแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เลย
เกี่ยวกับค่ารถยนต์
สมชื่อยังเพิ่น
ค่ารถยนต์นี่ล่ะถ้าบ่มีค่ารถยนต์ทุกคันแล่นบ่ได้
สมชื่อมันรุ่งเรืองเหรอแม่นบ่
แสดงว่าเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จนกิจการรุ่งเรือง
ดีครับดี
แสดงว่าอันปู่เฮานี่ระลึกถึงเพิ่นตลอดแม่นบ่
โอ้
เปิ้นฟัง
ครับ
เปิ้น
ครับครับ
เคยได้โชคลาภกับปู่เฮาบ่ค่ะ
ได้การงาน
ได้การงาน
บ่ได้หวยได้หยังดอก
เพราะว่ามาขอการงานบ่คือจังใด
ครับขอการงาน
แต่ว่าหวยนี่บ่ได้ขอจักเทื่อ
ครับบ่เคยขอ
มื้อนี้ได้มาได้ขออยู่บ่ค่ะ
ขอแล้วดิ
เนี่ยวันนี้ขอนำแน่เด้อสัน
ก็นั่นเดี๋ยว
ล่มแล้วนี่นั่น
อันตอนนี้
โอ้ยผู้ช่วยลงไปแล้ว
ตอนนี้องค์ปู่เฮามาไป
เพิ่นมาแล้วเพิ่นให้แล้ว
อยู่ไส
มาขอเพิ่นแล้ว
ปู่แม่อันรูปปั้นไหม
อ๋อนี่ผมบ่ได้นั่นบ่ได้เอามาเพราะว่ามีคนเดียวมาแทนอยู่แล้ว
อ๋อ
ไปแล้วแต่ว่าปู่อยู่นี่คือเก่าล่ะครับ
มื้อนี้คือว่าสิมาเฮ็ดกันมาหาเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นซื้อมัน10 ปีแล้วจังซี่นะ
คือมาได้จังหวะแท้เนาะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสิรออันรูปปั้นใหม่มาอยู่บ่ค่ะ
ถือว่าเป็นโดยบุญวาสนาผมมาละได้มาพ่อนักข่าว
อยู่ไสค่ะตัวเลขพาไปเบิ่งโชคในตัวใดเนาะค่ะ
4 4 5 4
บ่เสีย
4 5 4มันล่มแล้ว
ล่มแล้วผู้ช่วยลงไปแล้วครับ
เสีย
ผมบอกก็ได้
ลงไปแล้วครับ4 5
เพราะว่าล่มแล้ว
อ๋อค่ะ
ผมเอาเข้ากระเป๋าไว้แล้ว
อ๋อค่ะล่มแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อพี่น้อง
เอาเข้ากระเป๋าไว้แล้วพี่อยู่พี่
เอาเบิ่งหลักฐานคือว่าเพิ่นล่มแล้วพี่น้อง
เอาเข้ากระเป๋าไว้แล้ว
เขากระเป๋าเสียเพิ่นไว้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวใดเนาะค่ะ
454
454
ว่าล่มแล้ว
อ๋อค่ะ
ผมเอาเข้ากระเป๋าไว้แล้ว
อ๋อค่ะล่มแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อพี่น้อง
เอาเข้ากระเป๋าไว้แล้วพี่อยู่พี่
เอาเบิ่งหลักฐานคือว่าเพิ่นล่มแล้วพี่น้อง
เอาเข้ากระเป๋าไว้แล้ว
เขากระเป๋าเสียเพิ่นไว้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวใดเนาะค่ะ
454
454
ครับผม
โอ้องค์เพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้าโชคดีดวงดีก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆเด้อมาต่อเติมให้เพิ่น
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้
โชคดี
ค่ะ
เอาละผมสิพ่อไปธุระ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะพี่น้องค่ะ
ครับผมเช่นกันเช่นกัน
เพิ่นซื้อว่าจะได้ละเสียหยังก่อนฮะ
เดี๋ยวมานะ
อ๋อ เสียมานัดนะคะ ขอบคุณ
เสียมานัดลุงเรื่องซื้อ
ขอบคุณเสียหลายๆเด้อค่ะ เด้อ ขอบคุณค่ะ เพิ่นก็เป็นเสียอีหลีล่ะพี่น้องเพิ่นก็นับถือปู่จนเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะพ่อเนาะแม่นอยู่บ่พ่อ
แม่นเพิ่นก็
โชคๆมันหมานเด้อค่ะเด้อสามตัวตรงเด้อ นะคะ
นี่ผู้มาประจำอยู่นี่พอใหญ่เพิ่นหลานเพิ่นเป็นผู้หญิงนั่นนี่เพิ่นมาเป็นเขย
อ๋อ
ผู้นี่ตอนนี้
ค่ะ
ก็เพิ่นสิได้อันนั้นมาเพิ่นก็ย้อนหลานเพิ่นน่ะเอามาไว้นี่
ค่ะ
ก็สิได้
เนาะ
มึงว่าผู้เดียวบ่วันที่